สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูราคาไม้ด่าง ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะ จะพาเดินไปดูที่ตลาดต้นไม้เหมือนเดิมนะคะ ตลาดต้นไม้นี้ก็มีต้นไม้ให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ ไม้ด่างของที่นี่ก็มีหลายสายพันธุ์เลยอะค่ะ ต้นนี้สวยมากเลยนะคะ ลำต้นก็จะเป็นลายเหมือนม้าลายเลย เราก็เดินชมไปเรื่อยๆนะคะต้นนี้ มอนสเตอร่าใจแอนค่ะ ใบเลื่อมวับเลย เราเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ มีไม้หลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ต้นแรกนะคะก็จะเป็นฟิโลเดนดรอนนะคะ สวยมากเลยนะคะ ต้นนี้ ใบก็จะมีทั้งสีอ่อนสีแก่เลย ดูสิคะ แต่ละใบของเขาสวยเลื่อมหมดเลยค่ะต้นนี้ก็ราคา สี่ร้อย บาท สวยมากเลยอะค่ะต้นต่อไปเป็นเงินไหลด่างชมพูนะคะ ด่างนะคะ สวยมากเลยอะค่ะ ในหนึ่งต้นก็จะมีหลายสีเลยนะคะต้นนี้เป็นเงินไหลมาด่างสามสีเลยนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ สี่ถึงห้าพัน เลยนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นเงินไหลด่างขาวนะคะ ใบใหญ่มากเลยค่ะ สวย ใบเขาก็จะมีสีขาวสีเขียวสลับกันไปนะคะ ส่วนต้นนี้ราคา สองร้อย บาท ต้นนี้ สี่ร้อย บาทอะค่ะ อันนี้ก็คือเงินไหลด่างเหลืองนะคะ สวยใช่ไหมคะ สวยทุกใบเลยมาดูต้นนี้กันค่ะ สวยมากเลยใช่ไหมคะ ดูใบแต่ละใบของเขาด้วยความด่างด้วยความสวยละมุนไปหมดเลยค่ะ ต้นนี้ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ต้นต่อไปเลยค่ะ ต้นต่อไปเป็นต้นเบอร์เบิลมาร์กด่างนะคะ ใบแต่ละใบของเขาความสวยความใหญ่สวยมากเลยอะค่ะ ยิ่งปลูกยิ่งสวย ต้นนี้มีราคาสูงมากนะคะ ราคาต้นนี้ก็อยู่ที่ สามพัน บาทค่ะ เราก็ยังมีต้นไม้อีกหลายๆต้นที่จะมานำเสนอให้ชมกันนะคะ ยังมีโคโลคาเซียอีกด้วยค่ะ เยอะแยะเลยค่ะคลิปหน้าเราจะมานำเสนอราคากันอีกนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องมาม้าป้าเปิ้ลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ